เราเฮ้ยเรียบร้อยครั้บได้ใช่ใช่
เข้าสู้โอ ฮุกซ้ายต่อยขวาเตะขาต่อยหมัด
นะครับบอกแล้วต้องปิดเกมยาวครับเพชรเอกต้องปิดเกมยาวครับเพชรเอกเล็กกว่าสั้นกว่าครับพี่พี่นนท์ครับต้องปิดเกม
อ้าวปักศอกปักศอกครับปักศอกปักศอกมาปักศอกมา
ปักษาม้วนนิรันดร์ครับ
นี่แหละครับฤาษีบนจาครับแม่ไม้มวยไทย ของนักชกจากอังกฤษ
คู่ที่สามของรายการ นักชกทางด้านมุมแดง เพชรเอกเกียรติมงคล คู่ชกของนักชกไทยนะครับเป็นนักชกจากประเทศอังกฤษนะครับ เจสันคิงโปรบ็อกซิ่ง
เพชรเอกเกียรติมงคลนั้นชื่อจริงครับยุทธพงศ์วิเชียรชัยคีรีนะครับ ผู้หัวหน้าคณะนั้นคุณสันติชัยอิทธิพลนะครับส่วนผู้สนับสนุนนั้นคุณมงคลเลิศวงศ์ประเสริฐครับวันนี้ขึ้นถอดมงคลนะครับพร้อมอาชีพก่อนชกนะครับหลังชกอีกนะครับผม
ครับคู่ชกของเพชรเอกก็คือเจสันคิงโปรบ็อกซิ่งนะครับ นักชกวัย ยี่สิบแปด ปีจาก ประเทศอังกฤษนะครับเป็นคืบนะ
สูงกว่านะครับสูงกว่ายาวกว่าแต่ของเราไม่กลัวนะครับเพชรเอกนั้นมีหมัดครับมีเจาะยางครับวันนี้
อ่า แยกกรุงเทพกรีฑา บรรธนัทเฮิร์บขอบคุณครับ
เล็กกว่าเยอะครับแต่เพชรเอกครับเดินเข้าหานะครับ เดินเข้าหาตามสไตล์ของพี่เลี้ยงครับสันติชัยอิทธิพลนั้นบอกว่าต้องปิดเกมนะครับเพราะเล็กกว่าใหญ่เล็กกว่าสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับ เราเรียนรู้แล้วครับอังกฤษไม่ใช่เก่งในฟุตบอลนะครับ เจสันเดินเข้าหาครับไม่กลัวนะครับ เพชรเอกครับสายทีนะครับเพชรเอกขวาทีมยาวไปก่อนทีมนำไปก่อนนะครับเพชรเอกเดินเข้าหาอยู่นะครับเจสันล็อกตี เพชรเอกครับล็อกได้หรือเปล่าครับเพชรเอกว่าไงครับเจสันเจสันครับเจสันอัง
สันนี่กระดูกชั่วโมงบินเป็นรองแน่นอนครับต้องใช้
สามยกนะครับ
ความใหญ่ของร่างกายครับเข้าสู้โอ
เราเฮ้ยเรียบร้อยครั้บได้ใช่ใช่
ฮุกซ้ายต่อยขวาเตะขาต่อยหมัด
นะครับบอกแล้วต้องปิดเกมยาวครับเพชรเอกต้องปิดเกมยาวครับเพชรเอกเล็กกว่าสั้นกว่าครับพี่พี่นนท์ครับต้องปิดเกมยาวครับเดินเข้าไปที่มุมนะครับ
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ครับเจสัน
ไหวไหมครับไหวไหมซ้ายซ้าย ซ้ายล็อกก็ล็อกตีหรือเปล่าครับพี่นนท์ หัวหน้าคณะนะครับคุณสัญญาอิทธิพลมาต้องปิดเกมก่อนนะครับ ระยะยาวเราเสียเปรียบส่วนสูงนะครับน้ำหนักครับล็อกตี
เพชรเอก เจสัน เตะขวาสูง นี่ครับเจาะยางขว้างกระจกครับ
ครับ
โอ้โหต่อยขวามา วงใน เจสันพยายามงัดศอกสู้เด้งเข่าครับ
เพชรเอกจะเดินเข้าหาครับคุณนะข้างล่างนะครับข้างล่างเสียงเชียร์เยอะตีนะครับล็อก
เพชรเอก
เด็กเดินเข้าหาครับ ถีบน้ำไปก่อนครับเจสัน เพชรเอกเจสันถีบหน้าครับไอ้ยาพี่พี่นนท์บาทาลูกพัดนะครับผม
ครับ ก็พยายามจะ
เพชรเอกเดินเข้าหาครับฉายาเพชรเอกคือปักกยอพิฆาตนะครับ ลูกศิษย์ของสจวิทยาที่ศพเมินครับซ้อมอยู่ค่ายเดียวกับเหนือเพชรคีร่าสปอร์ตครับ
พอเข้าในเราจะเห็นชัดเจนนะครับหมดยกที่หนึ่ง มั่นใจในการขับขี่ต้องลูกหมากรถยนต์เจ็ตของไทยแกร่งเหนือชั้นคุ้มค่าหายห่วงรับประกันหนึ่งปีลูกหมากเจ็ตของไทยนะครับโดยคุณอมรินทร์พรประธานครับวันนี้มามอบป้ายด้วยนะครับยกที่สองน้องแจ็คกี้
เดินเข้าหาครับมายังยังสู้ครับบาทาลูกทัดครับเก่งจริงๆครับไม่ทราบว่าไงครับซ้ายทีครับเพชรเอกตีเพชรเอกครับซ้ายยาว ล็อกเจสันครับพยายามพยายามจะหักศอกครับเจสันครับ แต่บาทาลูกทัดนั้นใช้ได้เลยครับอาจจะเป็นเพราะตัวสูงกว่ายาวกว่าใหญ่กว่านะครับ
ครับก็มีความมุ่งมั่นนะครับนักชกจากประเทศอังกฤษนี่มีสลับ ดอกด้วยครับ สลับเตะ วงใน ก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับศิลปะมวยไทยเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับ
ครับยกสองนี้เพชรเอกเกียรติมงคลนั้นผ่อนไปนะครับไม่เข้าลุยเหมือนยกแรกครับพี่นนท์นะครับกองเชียร์ทางฝั่งแดงนั้นมาจากท่าสองยางครับมาจากศพเมยเยอะเลยนะครับผม แล้ววันที่เจ็ดบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับศึกมวยไทยนานาชาติเปิดโลกท่องเที่ยวนะครับที่อำเภอแม่วางนะครับ มามันยังไงครับเพชรเอกครับเพชรเอกเกียรติมงคลครับที่มุมครับพี่เลี้ยงสั่งสั่งให้เบาลงนะครับเจสันยังเดินเข้าซ้ายซ้ายซ้ายกับซ้ายแลกกันครับพี่นนท์
ครับ ชกเชิงรับบ้างนะครับเพชรเอก เกียรติมงคล
ครับผม
จากท่าสองยางจังหวัดตาก
ถ้าสองอย่างนะครับ
ครับ
ฉายาคือปักกยอพิฆาตนะครับ
ฟ้าเลยนะ
ครับผม
พันมงคลฮอมหาชัยอ่าครับ
พรมงคลของหมอชัยครับโชคดีเกตพญาไท
ครับ
นะครับมีสองตัวนะไอโดไอโดนี่ก็เป็นชนเผ่าปักกยอเหมือนกับเพชรเอกนะครับเพชรเอกนี่เป็น อ่ะครับผม ครับพี่นนท์ยังไงดีครับครับผม
โอ้โห เตะขาต่อยหมัดครับ อ้าวปากศอกปากศอกครับปากศอกปากศอกมาปากศอกมา
ปักษามนิรันดร์ครับ เอาไปจากที่ยกแรกนั้นบุกยกสองเรานะครับเจสันเดินเข้าหาไม่กลัวนะครับ
เจสันใช้แม่ไม้มวยไทยคือสีบทยา
เฮ้ย
แม่เจอศอกนี่สะดุ้ง ใส่กันเจ็บๆ
ครับ
นี่เป็นยกที่สองนะครับช่วงปลายยกเตะขวาสูง วงในดูครับคีบหมดยกครับหมดยก ครับช่วงพักยกสองนะครับ กำลังจะขึ้นยกที่สามแดงเพชรเอกเกียรติมงคลน้ำเงิน เจส
ยกที่สามนะครับวันนี้มีสามมีสวยๆงามนะครับมาบนเวทีนะครับภายใต้การเอนจิเนียริ่งครับตัวแทนจำหน่ายลิฟต์นะครับโรงแรมลิฟต์โรงงานทั่วไปครับที่เชียงใหม่นะครับเบอร์หนึ่งของเชียงใหม่งานลิฟต์คือกินลักเอนจิเนียริ่งครับพี่นนท์ครับ ครับ เปลี่ยนนะครับทางด้าน บาทาลูกทัดแล้วก็โดนซ้ายซ้ายยาวของเพชรเอกไปอีกครั้งหนึ่งครับพี่นนท์ครับมามวยตัวนี้บาทาลูกทัดเก่งมากนะครับผมนะแสดงว่าซึมซับศิลปะมวยไทยแต่เพชรเอกนั้นเพลาไปนะครับยกสองก็เพลาไปจะออกแดงหรือน้ำเงินนะครับต้องลุ้นกันต่อครับ
ก็ยังเดินเข้าหาครับโดนแข้งขวาของเพชรเอก
ตี
ชกเชิงรับฮุกซ้าย เตะซ้าย
สายหนักๆนะครับพี่นนท์ได้ยินเสียงดังจะเรียกว่าไปทีล็อกตีเดี๋ยวตี
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเจสัน ก็ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าด้วยนะครับฮะ
ใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่ายาวกว่านะครับหนากว่าเยอะนะครับผมนะแต่
แต่ประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่เป็นรองเพชรเอกเยอะนะครับ
ชนะวันนี้ครับเพชรเอกมีไฟต่อยต่อครับวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่อำเภอ
ก่อเกียรตินะครับแฟนมวยภาคเหนือนี่ได้ชมมวย ดีเลยนะครับ เหมือนแบบนี้นะครับ
ครับทาง ครับที่มุมที่มุมแดงนั้นพี่มงคลนะครับผู้สนับสนุนลุ้นใหญ่แล้วครับบอกสายยาวสายยาวนะครับผมนะเจสันมาอีกแล้วครับบาทาลูกพัดนะครับอีกใกล้หมดละหมดแล้วครับใกล้เหลือกี่วิครับ
วันนี้มาแผนแบบ ถีบหน้านะครับสำหรับเจสัน
ครับ เฮ้ยไอ้ย
โอ้โหเนื้อเนื้อนะครับ ดอกนี้ ฮุกซ้ายเตะขวา อ้าวเข้าครับยังสู้อยู่ครับเจสัน
มีเถียงครับมีเถียง
ผู้พิชิตความเจ็บปวด ตีเร่งกองรัวแล้วครับยกสุดท้าย
หมดยกที่สามนะครับนะมีความเป็นน้ำใจมีสปิริตครับเจสันครับอายุน้อยกว่าครับก้มลงกราบทางด้าน
นี่ครับเสน่ห์ของมวยไทยครับ
ครับเพชรเอกเกียรติ เดอะไฟเตอร์มวยไทยนะครับเพชรเอกชนะคะแนนครับพี่นนท์
พักสักครู่หนึ่งครับ